เราจะมาเจออีกเรื่องหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นเรื่องที่ระทึกที่สุราษฎร์ธานีนะคะ สุราษฎร์ธานีมันมีเหตุการณ์คุณไปเจอจระเข้
โอ้ยเหมาะกับผมเลยผมชื่อชลวัน
อ้าวเฮ้ยมาได้นะ ไปเปลี่ยนเป็นชุดแดงด่วนนะเอาอะไรนะต้องมีอุปกรณ์นะ
คือคนเนี่ยมันผมชื่อชวันไง แล้วคนน่ะก็ชอบเรียกว่าพี่ชลวันมันคล้ายๆกันนะ
อ๋อ ได้อันนี้เป็นฉายาคุณได้เลย
<laughs> เออชลวัน
นี่คุณอย่าไปพูดเล่นเพราะว่าเดี๋ยวคนจะมาจ้างคุณไปจับจระเข้จริง
ครับ อุ้ย
เพราะว่าถ้าเจอเนี่ยคุณจะหนาวคุณจะไปไม่เป็นเลยเพราะว่าเนี่ยอย่างที่สุราษฎร์ธานีนะคุณ
ครับ อืมมัน อ่า ทำไมมันตัวใหญ่ใช่ไหม
ไปเจอจระเข้น้ำเค็มยาว 4 เมตร
อืม โอ้โห
เดี๋ยวนะ4 เมตรประมาณ
ผมสูง180อ่ะก็ผมสองคนน่ะ
เกือบสองโอ้โหคุณตัวใหญ่ขนาดไหนกินคนเข้าไปได้เลย
เออ แสดงว่าผมนอนแบบนี้เนี่ยคือนี่ถ้าปากมันผมก็ได้ครึ่งตัวมันอ่ะ
ใช่
โอ้โหตายแล้ว
เดี๋ยวพาไปดูภาพกันค่ะสุราษฎร์ธานีคือผู้ว่าสุราษฎร์ธานีคุณวิชวุฒิจินโต
ครับครับ ครับ
เขาได้รับรายงานว่าเนี่ยชาวบ้านไปเจอค่ะจระเข้ยาว 4 เมตร
ไหนไหนไหน
เกยตื้นในร่องน้ำป่าชายเลนค่ะคุณ
อยาก อยากเห็นแล้วเนี่ย
นี่อยู่ที่อำเภอพุนพินสุราษฎร์ธานีคืออยู่ในสภาพที่ชาวบ้านเนี่ยเขาไปเจอแล้วก็ช่วยกันเอาแหเนี่ยนะไปหว่านแล้วก็จับได้
<laughs> ครับ นี่ไงนี่ไง
ดูจากในภาพเป็นไง4 เมตรอ่ะเห็นคนไหมคนตัวเล็กนิดเดียวพอไปยืนเทียบกับจระเข้4
นี่ โอ้ ย
เมตร
อืมพ่อคุณก็ช่างกล้าเดินลงไปเนาะ
เนี่ยค่ะอ้ยู่ในพื้นที่ป่าชายเลนนะคะแล้วชาวบ้านช่วยกันเอาแหไปคลุมตัวแล้วก็จับได้และที่สำคัญชาวบ้านเขาเก่งมากเลยนะคุณ
โอ ครับครับ
พอเอาแหไปคลุมตัวเสร็จปุ๊บลากขึ้นมาขึ้นเรือหางยาวแล้วก็เอาไปขึ้นฝั่งค่ะเพื่อที่จะส่งให้ทางประมงจังหวัดเนี่ยดูแลจัดการต่อไปทีนี้ต้องชื่นชมมากเพราะว่าเนี่ยโอ้โหคุณ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยดิ้นด้วยดิ้นด้วย
ต้องใช้จังหวะเหมือนจะจับงูอ่ะแต่อันนี้คือจับจระเข้ซึ่งดิฉันว่าอันตรายกว่างูเพราะว่าอะไรหนึ่งคือฟันมันแหลมคมสอง
เออ เออ
หางมันมีความทรงพลังนะคุณเคยได้ยินไหม
เหรอเหรอ เออ
เวลาต่อยมวยมันจะมีท่าอะไรจระเข้ฟาดหาง
เออ
เนี่ยเหมือนกันเลย
อ๋อถ้ามันมาดีดเรานะเจ็บเจ็บอยู่นะ
ประเด็นคือฟันก็แหลมคมด้วยถ้าโดนกัดขึ้นมานะอันตราย
เออ ครับ แล้วเออถ้าให้เลือกอยู่ล่ะอยู่กับจระเข้กับอยู่กับงู
โอ้โหดิฉันไม่เอาทั้งสองอย่าง กลัวทั้งสองอย่างเลยอันเนี้ยคุณดูจากรูปดูจากภาพเนี่ยชาวบ้าน 3-4 คนต้องช่วยกันล้อมหน้าล้อมหลังนะคะใช้เวลาสักระยะหนึ่งจนกว่าจะจับได้ต้องบอกว่าลำบากมากเลยเพราะมันตัวใหญ่นะแล้วต้องบอกว่าเนี่ยเป็นจระเข้เพศเมียด้วยตัวเมีย
อืมอืม ครับ อืม
จระเข้น้ำเค็มที่ชาวบ้านมาเจอนี้บอกเลยว่า เป็นตัวเดียวกับที่เขาเจอเมื่อประมาณมีนาคมที่ผ่านมา
อ๋อจำได้ละจำได้จำได้เออเออเออ
คลองลีเล็ก เนี่ยตอนนั้นเนี่ยชาวบ้านไปเจอแล้วจับไม่ได้นะคุณโอ้ยมันพลิ้วมากว่ายหนีออกคลองไปเลยแต่รอบนี้
เออจับไม่ได้ เหมือนมารู้ทางรู้ทางดี
เจอไม่พลาดค่ะชาวบ้านเขามีบทเรียนนะ
ครับ
บอกโอ้ยนี่ว่ายน้ำเก่งนะใช่ไหมมานี่เลยเอาแหมาคลุมตัวแล้วก็สุดท้ายจับได้
อืม ครับอืม
ในที่สุดก็หนีไม่รอดนะคะ
นี่เท่าที่ดูจากภาพเนี่ยคือต้องชมชาวบ้านเหมือนกันแต่ก็ต้องเตือนด้วยนะว่าโอ้โหนี่คุณต้องมีความเชี่ยวชาญเหมือนกันนะ
ใช่
ถึงจะสามารถจับได้เพราะว่าความยากของมันเลยนะคุณปรินซ์
คือ
คือตรงเนี้ยมันเป็นน้ำไง
เนี่ยเห็นหางไหม
คือถ้าเกิดว่าลงไปในจุดที่มันอยู่เนี่ยนะ
อืม
เราการควบคุมตัวเองเนี่ยมันก็จะยากเพราะมันไม่ได้เป็นพื้นที่แห้งไง
ใช่ อ่า
มันอาจจะลื่นหรือว่าเราไม่รู้หรอกว่ามันลึกแค่ไหนนะแบบบางทีเหยียบไปแล้วมันอาจจะจมก็ได้เออ
ค่ะ คืออ่ะอย่างเวลาจับงูเรารู้ใช่ไหมว่ามันต้องมีคล้ายๆไม้ยาวๆแล้วก็ต้องมีคล้ายๆเป็นเชือกอะในการคล้องหัวงู
อืมอืม ครับ ครับ
แต่พอมาเป็นจระเข้อ่ะไหนทางที่คุณเป็นชาละวัน
ครับ
คุณชื่อชาวันใช่ไหมอ่ะ
ครับครับ
คุณมีความรู้ไหมว่าเราจะจับจระเข้ต้องใช้อุปกรณ์อะไร
ก็ชาละวันมันแพ้ตะเภาแก้วตะเภามันแพ้ผู้หญิงไงมันก็ต้องเอาผู้หญิงสวยๆไปมัน
อ้าว นี่คุณนอกเรื่องนะคะ
<laughs> อันนี้ไม่รู้จริงๆนะว่าเขาจับยังไงเออคือ
ไม่ใช่ เออแต่ดูจากในคลิปเนี่ยเหมือนเขาล้อมหน้าล้อมหลังใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วสุดท้ายคือเอาแหอะสรุปก็คือเอาแหมา
เอาแหเอาแหนั่นแหละอืม
เอามาคลุมตัวมันก่อนไม่ให้มันขยับเขยื้อน
อืม
เสร็จปุ๊บก็คือต้องไปหาเชือกหาอะไรมาช่วยกันมัดมือมัดเท้ามันเนี่ยนะ
ครับ ครับ
นั่นแหละขึ้นเรือ
คือชาวบ้านเขาก็คงมีวิถีชีวิตที่ใกล้ชิดแล้วก็มีความเชี่ยวชาญครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนเมืองกรุงอย่างเราๆนะ
ค่ะ
แนะนำเลยว่าอย่า
แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยค่ะ
ครับถ้ารู้ตัวอีกทีนี่ไปอยู่ในท้องพี่เคแน่ๆเลยอะเพราะว่าเออมัน 4 เมตรเลยนะครับนะ
ง่ายสุด 4 เมตรนะตัวเนี้ย เอออะ
ก็
สรุปว่าก็ต้องชื่นชมชาวบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ช่วยกันจับได้นะคะโดยละม่อมเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่ารอบที่แล้วไปเจอจับไม่ได้มันพลิ้วมากรอบนี้จับได้แล้วก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บค่ะ
ครับ ครับ
เออ
เรื่องต่อไปฮะ